Time's been moving slowly, so we already in too deep. Can't get no sleep on each other, heavy teasing all day, and when the sun sets, you asking me to come through, kick it with you. Night turning to morning dew. Then you feel it rushing and lose control. You don't wanna go slow, for sure. We both already know your place is my place now. My place is your place, let's face it. Baby, you know all the places, places. My place is your place, my place. Your place is my place. Just face it. No one knows my places like you do. Your places like I do. Do, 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 do. My place like you do. Do, do, I do, do, I do, do, you do. Baby, don't stop. Got the key to the lock, we in our own zone. Make yourself at home, get to know.
สวัสดีครับผมพบผมช่อง WTFOLK นะครับแล้วก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนานนะฮะตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน PIRANHA อยู่แถวๆจรัญสนิทวงศ์นะฮะก็วันนี้มีโอกาสพิเศษนะฮะนี่เจ้าคันนี้ เอ้า นี่เป็นไง GPX DRONE นะฮะจากทางสำนักแต่ง PIRANHA Shop นะครับเดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมอยู่กับ PIRANHA ต้องอยู่กับเวฟนะฮะคุณเวฟ marketing PIRANHA นะครับผมก็จะมาให้คุณเวฟบอกรายละเอียดเกี่ยวกับคันนี้นะครับว่าได้แต่ง ในส่วนไหนไปบ้างแล้วก็ในร้านนี้เนี่ยสามารถ ซื้อ ชิ้นไหนได้บ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนก็แล้วกันโอเคเดี๋ยวเชิญคุณเวฟนะฮะ มาเข้าเฟซนะฮะ มึง act ทำไม
โอเค สวัสดีครับ
มึงไม่ได้ต้องให้เกียรติสถานที่หน่อย
อ๋อ
คุณ act ทำไมครับ
อ๋อ ต้อง act นิดนึงครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกกล้องนานครับผม
อ๋อไม่ได้ออกกล้องนาน
ใช่ครับผม
โอ้ตอนนี้ยืนใต้พัดลมไม่รู้เสียงพัดลมจะเข้าหรือเปล่าอาจจะพึบพับนิดนึงได้ทำการ
ครับ
custom เกือบจะทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มีเพิ่มแบบส่วนที่แบบเนี่ยอย่างเช่นพวกตะแกรงข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
เห็นบอกว่าคอนเซปต์คันนี้เป็นอะไรนะ
คอนเซปต์มันเป็นคอนเซปต์เหมือนรถ SUV คอนเซปต์รถ SUV อะครับก็คือเราจะทำให้มันเป็นแนวเหมือนกับว่าเป็น street เป็น sport adventure ก็คือสามารถเดินทางได้ สามารถแต่งให้ดูสปอร์ตดูสวยงามได้ ซึ่งคอนเซปต์รถรุ่นนี้จะชื่อว่า Voyager Voyager ก็คือแปลว่าเหมือนผู้มาเยือน เดิมทีของ คอนเซปต์ดีไซน์ของมันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับรถสปอร์ต จะเป็น premium scooter ซึ่งเรามองเห็นตรงนี้แล้วเราอยากมองว่าอยากให้รถของ GPX เนี่ยสามารถลงในหลายทุกสภาพพื้นถนน สามารถออกทริปได้เดินทางได้ ลุยทางฝุ่นได้ระดับหนึ่ง ซึ่งเราก็เลยออกแบบเป็นคอนเซปต์เป็นคันนี้นะครับ
คอนเซปต์ก็คือเอาพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบ ไปได้ทุกที่อ่ะ
ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองชนบทคุณไปได้หมดนะฮะ
ใช่ ในเมือง ใช่ ใช่
อ่ะก็เดี๋ยวมาให้คุณเวฟนะฮะมาบอกรายละเอียดของแต่งคร่าวๆกันแล้วกันนะไม่ต้องคร่าวๆเอาแบบจัดเต็มเลยดีกว่า
จัดเต็มเลยแน่นๆ
ว่าคันนี้ได้ทำในส่วนของชิ้นไหนมาบ้าง
เอาเริ่มต้นจาก ชุดช่วงหน้าก่อน
อ่ะ หน้าทำอะไรมาใหม่ปะ
หน้าตอนนี้ก็มีเดี๋ยวจะพาไปแต้มสิวนะครับถุยหมายถึงหน้ารถสิครับผมเราเริ่มต้นนะครับก็จะมีเป็นการ์ดไฟหน้า
ครับ
การ์ดไฟหน้าตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์เป็นเหมือนกับว่าเวลาเราด้วยความที่เป็นรถ SUV เราต้องมีการลุยไปพื้นที่ทุกสภาพถนนเราก็ต้องมีการป้องกัน safety ในส่วนของชุดไฟหน้าหลักการดีไซน์ของเราเนี่ยมันจะเป็นสังเกตที่เส้นสายนะครับเส้นสายมันจะเป็นเหมือนกับเส้นสายของ GPX DRONE เลยเพราะซึ่งไฟของเขาเนี่ยมันเป็น LED เนี่ย LED ตรง daytime เนี่ยมันจะเป็นเส้นขีดใช่ไหมครับแต่ว่าของเราเนี่ยใส่ลายเส้นตรงนี้มาด้วยเป็นหลักการออกแบบ
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงปากเนี่ยเราได้ reference inspire มาจากปากสิงโต
นึกไม่ออกว่ะ
เหมือนปากสิงโต
มันเหมือนไข่เด็กมากกว่าว่ะ
ไข่โอ้โหเสียหายเลยไข่เด็กเสียหายเลย
<laughs> มันเหมือนไข่เด็กมากกว่าว่ะ
ก็คือไข่ห้อยตรงนี้แล้วก็ข้างบนขาดตรงนี้ไป
อ่า <laughs> ใช่ อ่าใช่
โอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าโฆษณาแป๊บนึง
<laughs> ถามหน่อยว่าอันเนี้ยมันอาจจะกันหินใหญ่ๆได้แต่อันเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกันไม่ได้แต่มัน
ใช่ อาจจะกันไม่ได้
อาจจะแบบทำให้มันน้อยลงโอกาสทำให้มันโดนเนี่ยน้อยลง
ใช่
นะฮะ
เราเน้นดีไซน์ให้มันสวยงามด้วยแล้วก็สามารถป้องกันได้ระดับหนึ่ง
แล้วมันยึดกับตรงไหนครับเนี่ย
นี่เราจะยึดเราจะมีคือตรงนี้หลักๆเลยนะครับจุดยึดมันจะอยู่ตั้งระหว่างชิว ก็คือเราจะมีชิ้นนี้มาด้วยจะยึดระหว่างตรงนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วมันห้อยลงมาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเรายึดจากด้านล่าง
อ่าฮะ
อีก2จุดตรงนี้ มันก็จะอยู่แล้วถ้าดูดีๆเนี่ย
อ๋อ
ครอบไฟหน้าเราเนี่ยจะไม่ได้แบบประกบไปกับชิดกับตัวเฟรมรถขนาดนั้น
อ่าฮะ
ถ้าสังเกตก็คือมันจะบานออกเห็นไหมครับ
อ่าใช่จะบานออก
ซึ่งตรงนี้เรามองเห็นว่าเพื่อให้การทำความสะอาดเรื่องของการ service อะไรให้มันดูง่ายขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันชิดเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของเกิดกรณีอุบัติเหตุหรือว่าเรา service เราเล็ดเราเช็ดเราล้างเนี่ยค่อนข้างไม่สะดวก
อ่าฮะ
เรามองเห็นจุดนี้ก็เลยต้องเป็นให้มีการ service ง่ายขึ้น
อ๋อ
ประมาณนี้ ราคาเนี่ยตอนนี้เอาเป็นราคาประมาณเพราะว่าเราจะอยู่ในช่วงระหว่างการตีราคาระหว่างการผลิตเพราะตอนนี้ระหว่างตอนนี้ผลิตอยู่นะครับกำลังจะมาแล้วเร็วๆนี้
อือฮึ อ๋ออันนี้คือมันเป็นตัวแบบก่อน
ใช่นี่เป็นตัวต้นแบบ
เป็น demo
เป็นตัวต้นแบบแต่จะออกมาแบบนี้เท่ๆเลย
อ่าฮะ
ก็ราคาจากชุดตรงนี้ประมาณ 1,500 บาท
โอ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพง
วัสดุเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กเลยใช่ไหม
เป็น เหล็ก ใช่เป็นเหล็กชุบ
อาหือ
powder coat อ๋อ
อาหือ
เป็นเหล็กชุบ powder coat
อ่าฮะ
สีพ่นดำทรายนั่นแหละ
มันจะชุบได้ไงพอเจ้าคนมันต้องพ่นไม่ใช่เหรอ
พ่นดำทราย
เออ
ว่าไป
นะอ่ะ
โอเคก็จะเป็นชิวอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า เหมือนครอบชิวอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ก็คือเป็นดีไซน์ของเราดีไซน์ตัวเนี้ยเราได้ inspire มาจากโดรนที่บินถ่ายคลิป
อ๋อโดนที่บิน
โดรนที่บินเลยก็คือจะให้ดูเหมือนแบบมันติดปีก ให้มันดูเต็มขึ้น
อ๋อ อือฮึ
ถ้าตรงนี้ก็คือเราทำดีไซน์ตรงนี้ขึ้นมาให้มันดูเหมือนแบบ aero
ช่วยอะไรไหม
ช่วย aerodynamic ด้วยแต่ว่าไม่ได้แบบว่า aero ขนาดนั้นแต่พอมันมีในแง่ดีไซน์ปุ๊บมันทำให้เหมือนอาจจะแบบตัดลมได้หน่อยนึงเพราะว่าเรายกชิวขึ้นมาไง เรายกชิวขึ้นมา
อันนี้คือยกชิวด้วย
เรายกชิวขึ้นมาด้วย
ยก
จากสังเกตระยะนะครับ อันนี้เป็นตัวต้นแบบอยู่ซึ่งตัวที่ขายเราจะไม่ได้มาเป็นตัวเส้นเหล็กแบบนี้นะ
อือฮึ
ก็คือเราจะทำให้ยกได้หลายระดับเราจะยกจากระดับชิวเดิมยกระดับชิวเดิมมาระดับหนึ่งเพื่อให้การตัดลมมันดีขึ้นแต่จะไม่ยกให้สูงเกินไปเพราะว่าด้วยความที่คอนเซปต์ตัวนี้เป็น sport adventure หรือ SUV จะกึ่งๆรักษาทรงเอาไว้ให้มันคงอยู่ด้วย
อือฮึ ข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ
ใช่
นี่ก็จะประมาณนี้ อืม
แล้วก็เป็นลายสติกเกอร์ให้มันดูเต็ม
ลายสติกเกอร์ค่อยพูดถึง
โอเคได้
อันนี้คือชิวเดิมนะแต่ยกเอา
ชิวเดิมครับชิวเดิมแต่ยกขึ้น
อ๋อแล้วไอตัวยกเนี่ยของทางร้านเองปะ
เพราะ ใช่ของเราราคาถ้าเป็นตัวยกชิวนะครับทำออกมาจะเป็นรุ่น mass product แล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1,600 บาท
แล้วก็ไอตัวเนี้ย
ตัวนี้แยกต่างหากนะครับคือตัวยกชิว 1,600 ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยประมาณพันนิดๆ
อืม อือฮึ มันเหมือนคิดขายของยังไงก็ไม่รู้อะ
เหมือนขายของเลยนะครับ
เอองั้นยังไม่ต้องพูดราคาแล้วกันมารีวิวกันก่อนแล้วกันนะฮะ
โอเคเอาแบบเห็นภาพก่อน
เออเอาให้เห็นภาพโดยรวมก่อน
เอาให้เห็นภาพก่อนปั๊มเบรกเราก็จะเป็นซ้ายขวาเลยอะดรีลีนเบอร์17
มันคือ7ทำให้เบรกคุณภาพ
นี่
จากเดิมที่
จากเดิม
มันหนึบอยู่แล้ว
หนึบอยู่แล้วแล้วให้มันหนึบมากขึ้น
ใช่แล้วก็ในส่วนของตุ๊กตาแฮนด์
อันนี้ตุ๊กตาแฮนด์เป็นตุ๊กตาแฮนด์อ้วนนะครับซึ่งสามารถใส่ได้เลยสำหรับแฮนด์อ้วนเพราะเราเปลี่ยนแฮนด์เป็นทรงอ้วนเพื่อให้มันดูบึกบึนแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ปรับ Position Riding ด้วย
แฮนด์นี่เป็นของ Rizoma
เป็นแฮนด์ของ Rizoma
ก็จะต่ำ
ต่ำลงกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็
แล้วก็ยาวขึ้นปะ
ยาวขึ้นแล้วก็หันเข้าตัวมากขึ้น
เออ อืม
เป็นปลอกแฮนด์ Daytona ทรงลายน็อต
เออมัน
เป็นลายน็อตตัวเมียห
เหมือนน็อตตัวเมียเออใช่ใช่เฮ้ยแปลกดีแปลกดี
ันสลับ ใช่ แปลกดี
เฮ้ยแล้วมันแบบมันในนี่มือมากเลยกระชับมือมากเลยนะ
ใช่ใครบอกว่าไม่ดีแล้วตอนนี้ ขายหมด แล้วเพราะว่าผ่านไลฟ์ผ่านจอห์นไรเดอร์
อ๋อ
พอแกบอกว่าให้ทายตัวเนี้ยคู่ละเท่าไหร่ ผมถาม ให้ทายเลย
ประมาณ300
110 บาท
เฮ้ยโคตรถูกเลยทุกคน
ใช่
ก็ถูกเลยนะฮะเออน่าเอามาใส่นี่มากเลย
110 บาท
XMAX ผมนะแล้วก็มีการ์ดแฮนด์ปิรันย่านะครับ
ใช่ ใช่อันนี้การ์ดแฮนด์ limited อันนี้เป็นสีพิเศษนะครับเราทำสำหรับรถโชว์เท่านั้นเป็นสีพิเศษ
นี่นะครับซ้ายขวานะ
ซ้ายขวาเลย
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น sport adventure หน่อยๆ
ใช่ใช่
ก็ควรมีนะฮะ
ใช่ ใช่แล้ว
โอเคแล้ว
โอ้ย ย่านจรัญมันก็จะต้องมีแต่อะไรแบบนี้แหละครับอันนี้เป็นหุ้มผ้าเขาเรียกผ้าแบบหยาบๆมันๆวาวหน่อย
อารมณ์เหมือนกับไอกระดาษทรายแล้วแบบ
เหมือนกระดาษทรายใช่
เออแล้วมันมีเนี่ยทุกคนมันมีแบบคือขุยเหมือนเป็นกากเพชรอะ
ใช่ คือใช่เวลาโดนแดดอะสวยมาก
เออแต่นี่ก็ไม่ค่อยโดนอยู่ในร่มเดี๋ยว
ไม่ค่อยโดนนี่ก็ยิบยับยิบยับแล้วนะ
เราอยู่ในร่มกันดีกว่าเดี๋ยวร้อนดูข้างนอกดิโคตรร้อนเลยนะฮะ
ใช่เราเลยต้องมาถ่ายข้างในเราหุ้มแบบนี้เพราะว่าคาร์บอนอ่ะมันมีเยอะมากหลายๆที่ก็หุ้มคาร์บอนใช่เราเลยอยากหุ้มอะไรที่มันไม่เหมือนในปกติที่เขาหุ้มกัน
อ๋ออยากแตกต่างว่างั้น
อยากแตกต่างใช่
เออแต่ก็สวยเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่ง
เออเป็นอีกแบบหนึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นคาร์บอนแบบเงาเงาวิ้งวิ้งใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอออกแดดมันระยิบระยับ
ใช่ ระยิบระยับเลย
เออมันไม่วิ้งนะมันละลิละอะไรนะ
เขาเรียกว่าระยิบระยับวิบวับวิบวับอันนี้เราจริงๆเรารับหุ้มนะ
หรอ
ใช่แต่ว่าก็ขอเป็น made to order เพราะว่าเราสมมุติว่าคนขับ GPX DRONE นะสามารถมาสับได้
อ๋อ
หรือว่าจะทิ้ง part ไว้แล้วเราหุ้มให้ก็ได้ไม่เกินวันสองวัน
แพงไหม
ไม่แพง
เท่าไหร่ประมาณ
ราคาประมาณสมมุติถ้าเป็นชิ้นเนี้ย
เออ
ราคาประมาณไม่เกินพันไม่เกินแน่นอนเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง
อ่ะนี่แอบเห็นในตรงนี้
โอ้โหภูมิใจนำเสนอมาก
ทำไมวะ
เพราะว่า
มันคือ
ถ้าคุณสังเกตว่าเพจวางเท้าแต่งทุกที่จะเป็นแผ่นมีเนียมสี CNC เรียบไปหมดเลยแล้วก็เซาะร่องทำลายเอาแต่เนี่ยของเราเราทำเป็นเหล็ก
อ่าฮะ อืม อือฮึ
powder coat เหมือนกันแล้วก็ใส่หมุด
มันเหมือนมันเป็นน็อตเลยนี่ใช่ไหม
เป็นหมุดน็อตเลยเราตาบเกลียวหมดเลยการใช้งานจริงก็คือมันทำให้มันติดเท้า
หมุด ไหนขอลองหน่อยดิ
ลอง
เออติด
feel แบบกันลื่นได้จริง
เออ เออแต่ว่าพื้นรองเท้าคุณอาจจะสึกไวกว่าเดิม
ใช่แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น sport adventure ไงคนขี่ก็ต้องแบบรองเท้าแบบ ลุยๆแล้ว
อ๋อ
Dr. Martens อะไรอย่างนี้
อ่าฮะ ก็ถอดของเดิมออกแล้วใส่ของใหม่เอา
ใช่ตรงรุ่นเป๊ะๆตอนนี้ก็ตรงนี้ถ้าเป็นงานนี้นะครับมีแค่10ชุด ถ้าของมาแล้วคือหมดแล้วหมดเลย
ขายอีกแล้วไม่เอาไม่ขาย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ขายมา
โอเคโอเคตัดซีนอีกแล้วโอเค
crash <laughs> bar
crash bar ทรงมินิ
แต่มันเป็นแบบทรงแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะนี่นะ
ใช่ใช่ ผมจะบอกเลยว่า crash bar ตัวนี้เราไม่ได้ทำขายแต่ถามว่าทำอยากติดต่อซื้อได้ไหมจริงๆตรงนี้ก็อยู่ในการพิจารณา
ครับ อ๋อ
ฟังก์ชันการใช้งานของมันจริงๆนะครับก็คือมันกันลมได้ระดับหนึ่ง
ไหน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 ลองให้ดูหน่อย
ลมเอ้ยลมไม่ดูหน่อยรถโชว์เดี๋ยวจะโดน
อ๋อรถโชว์
เดี๋ยวจะโดนตีไปเนี่ย
<laughs>
หลักการก็คือเราออกแบบตรงนี้มามีเอาไว้สำหรับเกี่ยวไฟโปรเจคเตอร์ด้วยใช่ไหมแต่ ข้อดีของมันคือ นี่ ปกติแล้วครับโดรนอะตัวพักเท้าของระหว่างตรงเนี้ยทรงเนี้ยมันจะได้แค่ครึ่งเท้าสังเกตนะครับ
อืมใช่ใช่
แต่พอเรามี crash bar ตัวเนี้ยเรากางออกมาปุ๊บมันทำให้เราวางได้เต็มเท้ามากขึ้น
อืมเหมาะสำหรับ
อันเนี้ยคือหลักการของดีไซน์เลย
ก็เหมาะสำหรับการเดินทางไกลเนอะ
ใช่นั่งสบายขึ้นด้วย
ใช่เนี่ยนั่งสบายขึ้นแบบมันแบบแต่ว่าในเมืองอาจจะต้องคิดคิดหน่อยหนึ่งถ้าจะติดเพราะว่ามันกลาง
เดี๋ยวเกี่ยว
มันเกี่ยวออกมาแต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะดูจากด้านหลัง
ไม่เยอะมากมันไม่ใหญ่เกินไป
ดูจากด้านหลังก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะ
เบาะเป็นเบาะสั่งทำดีไซน์พิเศษจากหน่อยวัดด่านนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ใช่นี่มี
นี่นะฮะ เบาะ
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ
ครับ
เราจ่ายด้วย
อันนี้ก็เป็น Kevlar นะเป็นไอ้นี่เลยนะคาร์บอนตรงนี้ก็จะแบ่งตอนชัดเจนนะฮะ
เป็น Kevlar ใช่ครับ
เป็นตอนที่1กับตอนที่2ครับตอนที่ 3อ่ะ
ตอนที่ 1ตอนที่3ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับทุย
ครับผมอันนี้ก็เป็นตอนที่1กับตอนที่2นะจากเดิมเนี่ย
ใช่
โดรนมันเป็นตอนเดียวใช่ไหม
เป็นตอนเดียวรวดเดียวเลย
ก็อันนี้ก็จะทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะฮะ
ใช่นั่งสบายขึ้น
มันรู้สึกแข็งกว่าเดิม
มันแข็งกว่าเดิมแต่ว่ามันมีพนักพิงไง
อ๋อ ไหน
นี่
อ๋อ
นึกออกไหม เวลามันพอเรายืดขาสุดปุ๊บแล้วพอเราพิงหลังปุ๊บมันจะพอดี
อ๋องี้นี่เองนะฮะ
feel มันจะรู้สึกแบบนี้
ครับ อ่ะงั้น
โอเคต่อไป
อันนี้คือเปิดใต้เบาะมาก็เหมือนเดิมปะ
เปิดใต้เบาะมาเหมือนเดิมไหม เบาะก็จะเหมือนเดิม
นี่นะฮะให้ดูดิสไอ้นี่ของเบาะ detail ของเบาะ
ใช่
ก็โอ
มันอันนี้ก็คือ
้ เก็บงานดีมาก
สับเดิม
โอ้เก็บงานดีจัดอะ แบบไม่รกรุงรังเลยนะก็มีตรงนี้หน่อยหนึ่งยังไงมันต้องมีอยู่แล้วแต่คือแบบข้างบนคือแบบเนี้ยบจัดเลยอะ
ใช่
แล้วก็เป็น
ถอด
rack ท้าย
rack ท้ายตัวนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ เพราะว่าเดิมทีที่เราออกไปจากไลฟ์สดนะจอไรเดอร์เนี่ยจะเป็นแบบเจาะกับกันตกเดิม
อือฮึ
แต่ตัวเนี้ยเรามาแล้วนะครับสำหรับถอดกันตกเดิมออกปุ๊บตัวนี้ใส่ปุ๊บจบเลยใช้งานได้เลย
อ๋อ
100%
ใส่กล่องได้เลย
ใส่กล่องได้เลยใช้งานได้เลยผมมีไอเนี้ยมันเป็นชุดต่างหากนะครับก็คือเรามี spool ให้
อ่าฮะ
สำหรับแขวนของครับ
อ่า
เวลาเราปกติเราแขวนของจะเป็นถ้ามีปิรันย่าก็จะเป็นตะขอเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ของเรามีตรงนี้ด้วยเอาไว้เกี่ยวถุง เกี่ยวอะไรก็แล้วแต่
แล้วถ้าถุงมันหายอ่ะ
ถ้าถุงมันหายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะว่ามันมีเพราะเราออกแบบเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้จริงๆ
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีทั้ง ออกแบบไว้ สำหรับเกี่ยวพวก ตัวยางรัดของกล่องตางๆด้วยฟังก์ชันค่อนข้างแน่นอีกทั้งตัวดีไซน์ของเราเนี่ยจะมี
อ๋อ่ อ๋อ
เอาไว้สำหรับยกขาตั้งคู่
ยกล้อ
ยกล็อกถุยคือตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ
ครับ
เพราะงั้น ใครสนใจ
ก็ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวเกาะได้เหมือนกันนะให้คนนั่ง
ใช่กันตกเพราะว่า
เออ
พอเราถอดกันตกเดิมอะฟังก์ชันการจับกันตกจะไม่มีเพราะงั้นเราจึงต้องดีไซน์ตัวนี้ออกมาเพื่อให้มันคืนสภาพเดิมฟังก์ชันใช้งานได้เหมือนเดิม
อ่าฮะ อ๋อ
จากอะไร
โช้คก็โอเคดีปกตินะฮะ
โช้คโอเคดีปกติครับ
ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับสำหรับโช้ค
ใช่ครับเป็นตรงรุ่นโช้คตรงรุ่นไป
แล้วก็นี่อันนี้ก็เป็นสายถักก็จะ
เป็นสายถักปิรันย่า
ลืมพูดถึงก็จะเป็นสายถักปิเรนย่านะ
ใช่สายถักเราอธิบายอย่างนี้ครับเรามีอยู่3เกรดด้วยกันนะครับก็คือจะมีสายถัก CR Racing
<coughs> ไม่บอกครับ
โอเคโอ้ตัดอีกแล้วโอเคนี่การหม้อน้ำตรงรุ่นนี่เป็นตัวต้นแบบนะครับตอนนี้ระหว่างการผลิตอยู่คนถามเยอะมากเราคิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ใกล้ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วนะครับเพราะเราสั่งผลิตเยอะ
โอเค ครับ อ๋อ ใกล้ ใกล้ได้ขายอะครับ
ใกล้ที่จะแบบว่ามา QC อีกทีนึงก็รอไปอะครับไม่น่าจะได้ขายครับผมหยอกหยอกหยอกมาแน่นะครับเพราะว่าเราสั่งผลิตไปประมาณจำนวนเยอะพอสมควร
โอเค คุณหิวน้ำไหมครับ
นั่นน่ะสิครับผมพูดคนเดียวเลยนะฮะ อันนี้เป็นท่อสูตรนะเป็นท่อสูตร
เป็นฟูเลยนะตีมาเส้นนะ
ตีมาทั้งเส้นฟูเลย
นี่แล้วก็เป็น slip-on ตรงนี้แล้วก็ใส่ปลายท่อของอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นท่อสูตรเป็นท่อสูตรเราไม่ได้ขายนะครับเรา
อ่าฮะ
ตรงนี้ทำให้มันเป็นให้มันดูเต็มขึ้น
อ่าไม่ปกติแล้วเนี่ยไอเขาเรียกว่าอะไรนะท่อเดิมอ่ะมันจะยึดจากอะไรวะไอตรงนี้ปะ
ใช่
ใช่ป่ะตรงนี้คือปาดออกใช่ไหม
ใช่เราเอาบางโคลนออกเราเอาบางโคลนเราตัดบางโคลนออกเพราะว่าจุดยึดตรงนี้มันจะติดกับโช้ค
เออแล้วนี่และจุดยึดนะฮะก็จะเป็นเหล็ก
นี่คือจุด เราทำเป็นเหล็กดัดนะครับมีหลายคนถามเยอะมากว่าทำไมถึงทำเป็นเหล็กดัดเพราะว่า
แล้วจะให้ทำเป็นเหล็กอะไรอะ
ไม่ใช่หมายถึงไงว่ามีคนถามว่าแบบเฮ้ย มันทำไมไม่ทำเป็นมีเนียมทำไมไม่ทำให้มันสวยกว่านี้เพราะว่าเราคำนึงถึงความแข็งแรงด้วย
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมกับเหล็กเนี่ยเหล็กมันแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว
ใช
แล้วก็ด้วยความที่ท่อมันเป็นสีเงาสีเงินอย่างเงี้ย
่ อ่าฮะ
ถ้าเราทำเป็นมีเนียมขึ้นมามันจะดูตัดไปอีกนะครับแล้วก็
อืม
เราคำนึงถึงความแข็งแรง
นี่ถ้าไปพ่นดำแล้วหน่อยนะท่อเด่นเลย
ใช่ใช่เพราะเป็นเพราะว่าเรารีบฮะ
เรารีบ
<laughs> เรารีบครับผม
เรารีบเลยใช่ไหม
ใช่ครับเรารีบครับผมเราเลยทำเป็นสีแบบนี้ดีกว่า
อืมแล้วก็ไอตรงเนี้ย
นี่การล้มข้างท่อท่อเดิมมาใส่ได้
ตรง อ๋อท่อเดิมใส่ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดครับใช้งานได้เลย
ก็มีแค่ข้างเดียวเหรอ
มีสองข้างครับ
ไม่อันนี้คือสองอันอันนี้เขาเรียกสองอัน
สองอันสองอัน
ไอ้สักอันนี้เขาเรียกสองอันแต่ถ้ามันมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาเรียกสองข้าง
อีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีจุดยึดครับผม
อ๋อไม่มีจุดยึด
ถ้าจะล้มก็คือต้องล้มด้านท่อไม่ใช่เราเอาไว้กันท่อเสียหาย
นะ อ๋อ
เราไม่ได้บอกว่ากันล้มหลัง ลืมพูดข้างหน้าเลยมาข้างหลังก่อนเนี่ยนายติดข้างหลังอีกแล้วอ่ะนายใช่เป็นปั๊มอะดรีนาลีนนะครับแล้วก็เป็นคาลิเปอร์
อ่า ขาจับ
งานต้นแบบใช่ก็สามารถใส่4 pot ได้หมดเลย
เนี่ยจานแต่งมา
จานเนี่ยเรา กัดลายจานครับ
อ๋อ
จานเดิมเนี่ยมันจะไม่มีการซ้อร่องแบบนี้แต่เรากัดให้เป็นซ้อร่อง
คืออันนี้คือจานเดิมแต่ไปกัดซอร่องเอา
ใช่ใช่เพื่อมัน
อ๋อผมอยากได้อันเนี้ยครับ
อยากได้อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ซื้อเลยครับผมตอนนี้สั่งผลิตแล้วครับผม
ใช่ครับ ครับก็คุณไม่ผลิตมาสักทีอะครับ
เอาตอนนี้สั่งผลิตอยู่ครับผมตอนนี้ของมันเยอะจัดครับผมต้องใจเย็นๆนะ
อ่า
ทางทีมดีไซเนอร์เขาก็เอาชุดสีไปทำสีเลย เป็นขาวมุก ทองเดิมทีอ่ะผมมองว่ารถโดรนอ่ะสีขาวอ่ะมันสวยมากแต่ทาง GPX อ่ะไม่ได้เอาออกมาขายเราก็เลยโอเค รอทำสีเลยอันนี้สติกเกอร์เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเนี่ยทำสี part
สติกเกอร์
fairing เลย
จะเป็นพวกลายนะ
ใช่เป็นพวกลายพวกนี้สติกเกอร์
ลาย อันนี้คือลายอะไรฮะ
อันนี้เราเป็นคอนเซปต์เหมือนกับเหมือนห้วงมิติของโดรนที่บินออกมาพร้อมกันถ้าใครเคยดู Spider-Man Far From Home นะครับจะเหมือนกันคอนเซปต์คือโดรนรวมพลังกันและสร้าง ภาพขึ้นมาไม่เคยดูใช่ไหมครับโอเคครับผมตัดทิ้งครับผมตอนนี้3สีหลักของคันนี้คือขาวเทา ส้ม
อืม
จริงๆมาดูได้ที่ร้านเพราะว่าตอนนี้รถโชว์ตอนนี้ก็คือยังจะจอดอยู่ที่นี่จนกว่าจะมีงานต่างๆนะครับเราก็ถึงจะออกไปรถโชว์เพราะว่ารถคันนี้ก็จะไล่ไปโชว์ตามร้าน dealer ด้วย
อาหือ เรือครับ
เรือแจว
เฮ้ยเสียงก็เพราะอยู่
เสียงเพราะ
ไหนขอท่าเมื่อกี้หน่อยครับ โอเคครับ
โอเค
ก็มีอะไรฝากไหม
ก็ฝากนะครับเพจ PIRANHA นะครับแล้วก็ใครที่สนใจสินค้าตรงรุ่นนะครับ www.piranha.shop นะครับติดต่อได้เลยมีทั้ง Line แอดมีทั้งก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ PIRANHA ด้วยครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ลงเร็วๆนี้นะครับ ไปขายของประมาณนี้นะครับ
ขายแบบขายไม่พักเลยอ่ะ
ขายสุดนะครับต้องภาคภูมิใจ
Time's been moving slowly, so we already in too deep. Can't get no sleep on each other, heavy teasing all day, and when the sun sets, you asking me to come through, kick it with you. Night turning to morning dew. Then you feel it rushing and lose control. You don't wanna go, Slow, for sure. We both already know your place is my place now. My place is your place, let's face it. Baby, you know all the places, places. My place is your place, my place. Just face it. No one knows my places like you do. Your places like I do. Do, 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 do. My place like you do. Do, do, I do, do, I do, do, you do. Baby, don't stop. Got the key to the lock. We in our own zone. Make yourself at home. Get to know.